วัสดีค่ะกับช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ อันนี้ปุ้ยหนึ่งอันนี้ปุ้ยสอง <laughs> นะแต่ให้ใครเดียว เง่วันนี้เรามาบ้านเทียนหอมนะคะ ทุกคนไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ อันนี้บ้านเทียนหอมค่ะ ค่าเข้าคนละ 60 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในเลยนะคะ
แลก
อู้อันนี้บัตร
แลกเทียน
เอาไว้แลกเทียนนะคะ ทุกคนบัตรแบบนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วเขาก็จะสแตมป์ไว้ด้วยนะคะ 21 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกเทียนข้างในกันนะคะ สนใจอะไรอ่ะ
ไอภาพนิ่งเถอะ
จุดนี้จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะทุกคน
แรกเทียนได้ ขออนุญาตนะครับจะถ่ายรูปไปให้ชมนะค่ะก็เผื่อมีรูปชมนะโทษนะครับ ครับพี่
นี่นะคะ มีคนแอกนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยๆเลยนะคะทุกคน
คำบัวสวยนะคะ
ขนมบ้าบิน
บ้าบินมะพร้าวอ่อนจ้า
อันนี้จะเป็นร้าน แก้วนะคะ
ใช่เหรอ
ฮะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปเที่ยวฟาร์มน้องมดนะคะ ก็มีอย่างหนึ่งทุกคนก่อนที่เราจะไปเที่ยวฟาร์มน้องมดหรือว่าคาเฟ่น้องมดไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ เราก็ต้องมาซื้อตัวนี้นะคะผ้าโพกหัวนะคะ ให้กลายเป็นน้องมดเป็นทีมเดียวกันของน้องมดนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกันเลย เอาสีไหนดีคะทุกคน เอาเดี๋ยวถ่ายให้ นี่ค่ะ เจ้าของมาจับอันนี้ดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมุนเปรี้ยวเอ็ดของเปรี้ยวไปเลย อยาก โชว์จักรแล้มาก
มันหลบได้
นี่เราก็เดินขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะทุกคน มามี
เป็นเนินไง
ตามป้าย ว้าว เดินมาเลย
ครับพี่ครับพี่
ว้าว พ่อคือมาอยู่ไกลแท้พูดเหรอ
มามีมาตรงอันที่ไม้ไผ่เนี่ย
เออเฮ็ดแบบนี้ดีนะ ยังดอก
กันเลยพ่อไปกันเลยนี่มันพอไปทางนู้นเหรอ <laughs> พอเข้ามานี่เหรอนี่มันพอไปทางนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยแม่ชอบปะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปแล้วนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนชุดของชนเผ่านะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน มีน้องโอลิฟด้วยค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาชนเผ่านะคะ มีหมวกชนเผ่าด้วยค่ะ